ต่อเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วนะครับผมที่นิตยสารสุดสัปดาห์เนี่ยเกิดปรากฏการณ์นะฮะวางแผงวันแรก หาซื้อหนังสือเล่มนี้ยากมากๆเลยกับต้องบอกว่าเป็นธีมหนุ่มน่าถอดนะฮะปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรูปแบบของการออดิชั่นหมายความว่ารับเอาใครก็ได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนนะครับหน้าตาดีหุ่นดีมีผลงานหรือไม่มีผลงาน มาประกวดแล้วก็มาแข่งขันกันกับหนุ่มน่าถอดสุดสัปดาห์ปี สองพันสิบห้า ต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ได้มา
สวัสดีครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะนี่คือครบไหมฮะครบทุก
ฮะ เออ
ไม่ครบค่ะจริงๆแล้วมียี่สิบ
คนยัง ยี่สิบคน
มียี่สิบนะฮะต้องพูดกับกับคุณนายก่อนนะคุณ
ใช่แล้ว สามสิบ
อ่าคุณนาย
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวนึกว่าหนุ่มน่าถอดหรือเปล่าอย่างงี้นะฮะคุณธรรมดีนะครับนะฮะเป็นหนึ่งในสไตลิสต์นะฮะของนิตยสารสุดสัปดาห์นั่นเองวันนี้จะมาให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยนะ
<laughs> ครับ ใช
ค่ะ
ฮะเอาล่ะนะครับคร่าวๆสั้นๆก่อนดีกว่ากับ
่
ค่ะ
กิจกรรมหนุ่มน่าถอดในปีนี้ที่เราค้นหากันครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปกติหนุ่มน่าถอดทุกปีเราก็ใช้พวกดาราหรือคนในวงการมาถ่ายแต่คราว
ครับ อือ
ใช่
นี้เราอยากเฟ้นหาคนหน้าใหม่
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ก็เลยเชิญชวนหนุ่มๆเหล่านี้
ครับ
ค่ะมาเข้ามาร่วมประกวด
อืม
ค่ะแล้วก็ผู้ชนะก็จะได้ขึ้นปกรวมกับดารา
ครับ
แล้วก็ยังได้เป็นหนึ่งในส่วนส่วนหนึ่งของรายการ AMARINTV ด้วย
อ่าแต่จะเป็นส่วน้ไหน
โอ ฮะ
อยู่พื้นที่ไหนใช่รายการเอป๊อปหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับผม
หวังว่าคงไม่ใช่นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นโอกาสแจ้งเกิดให้กับพวกเขาแล้วมีของรางวัลต่างๆมากมายรอพวกเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ เออ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะเป็นเอ่อการไปท่องเที่ยวที่มาลดีฟนะฮะ
ครับ
ใช่
สามวันสองคืน
อือหือ
แล้วยังมีเงินรางวัลมีโอกาสดีๆนะแล้วก็พื้นที่ในวงการบันเทิงรออยู่ด้วย
ฮะ อืม ใช่แล้วนะครับผ่านการคัดเลือกกันเข้ามานะครับนะฮะกว่าเกือบจะสองร้อยกว่าคนเนาะนะฮะคัดมาที่จะไปทำกิจกรรมกันนี่คือสามสิบคนใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคุณทันสามสิบคนใช่ไหมฮะ
สามสิบค่ะ
อืม
ถามน้องๆกันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรบ้างใครจะตอบกับกิจกรรมครั้งนี้ที่เขาเรียกว่าตัดสินใจที่จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
เชิญเลยฮะ ทราบถึงกิจกรรมนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
เออชื่อชื่ออะไรด้วย
ก็ส่วนมากจะเห็นทาง Facebook ครับผม
ฮะ
เห็นทางแฟนเพจของสุดสัปดาห์ครับ
อืม
อ่าอ่า
แล้วก็ตอนแรกก็เฉยๆนะครับ เพราะว่า
อืม
อ่ะกล้าๆกลัวๆอยู่ครับแต่เพื่อนบอกเออลองดูเหอะลองเหอะก็เลยไปกับเพื่อนครับ
เออ
อ
ออกมากับเพื่อนื
ครับผม
ม
ใช่ครับ
เพื่อนตกรอบครับผมแต่เราเข้ารอบ
เพื่อนตกรอบไหมฮะ
อ๋อก็ไม่เข้า
มา
ไม่
นั่นไงเห็น
<laughs>
เข้าเรา
ไหม
ผมเข้าเองทั้งนั้น
เข้า
เห็นไง
เนี่ยธรรมดามากมัน
แก๊งมากับเพื่อนไง
เป็นแบบสไตล์เนี้ยมาเป็นเพื่อนเพื่อน
ฮะเออ
เพื่อนที่อยากมาไม่ได้
ไม่ได้
ไอเรามาเป็นเพื่อนอ่ะได้
ได้นี่ไงก็เลยตัดสินใจมา
นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเคยทำงานอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมฮะ
เออ
อ๋อก็ก็มีบ้างครับเอ่อ
อืม
อืม
เอ่อพวกโฆษณาอย่างเงี้ยครับโฆษณาพีเอเล่
อ่
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
า
อ่าปัจจุบันทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
นะ
ปัจจุบันก็เพิ่งเรียนจบครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเรียนจบนะครับนะฮะโอ้อันนี้คือเรียกว่าหลากหลายสาขาหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคุณทัน
ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อนะฮะอ่ะมาต่อ
ใช่ทางนู้นบ้างดีกว่านะฮะ
อ่ะได้เลยครับ
ครับผม
นึกยังไงอะไรถึงทำให้เรามาที่การเอ่อออดิชั่นนะฮะหนุ่มน่าถอดสุดสัปดาห์
ครับ
ครับก็ก็คือเริ่มมาทำงานในวงการนี้สักหนึ่งปีแล้วครับแล้ว
อืม หนึ่ง
อืม
ก็เห็นว่า
ปีแล้ว
เวทีนี้ก็เป็นหนังสือแบบชั้นนำของประเทศก็เลยแบบอยากหาโอกาสให้กับตัวเองครับก็เลย
อืม ครับอืม
ก็เลยมาก็มากับเพื่อนเหมือนกันแหละครับแต่พอดีเพื่อน
เออ
<chuckles> ไม่เข้ามา
เคยไม่เข้า
เพื่อนไม่เข้าเหมือนกันนะครับผมเออไม่ได้อย่างนี้สิ
<laughs> เออ แล้วคือปกติหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานสายนี้หมายความว่าเรามีการถ่ายแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ครับผม มีมีครับ
งานถ่ายแบบ
ใช่ครับมี
อืมก็จะอยู่ในสายงานนี้
อะฮะใช่ครับ
อืมมีใครที่แบบว่าทำอาชีพแปลกๆไหม
อืม เออมีไหมมีใครทำงานทำอะไรอื่นๆไหม
เลือกไหมเป็นแบบเป็น ตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออมีบ้างไหมฮะหรือว่าส่วนใหญ่จะอยู่เป็นสายในแบบหมดเลยมีไหม
เออในนี้มีมาไหม เออหรือยังมีใครมี
ยกมือก็ได้ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะมีเอาทำอะไรฮะอ่าเอาไมค์ให้เพื่อนหน่อย
อ่ะทางนู้นทางนู้นทางนู้นอ่ะส่งไมค์ให้เพื่อนหน่อยนะครับ
ครับเอ่อผมเป็นนักบินมาก่อนครับ
เป็นนักบินเนอะ
นี
ครับผมเป็น
่
ชื่ออะไรนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะ
นักบินชื่อนัทครับผม
คุณนัทนะ
คุณนัท
ครับ
เป็นนักบินมาก่อน
อืม
เป็นผมจบสถาบันการบินโดยตรงอ่า เอ โอ เอ พี จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับเพิ่งกลับมาจาก
โอ้
อ่าอเมริกาครับ
โอ
โอ
ครับผม
้
้นะฮะแล้วมามากลับมาที่ที่ไทยตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นสายนายแบบเหมือนกันครับนายแบบแล้วก็นักแสดงรับโฆษณาอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ โอ้โหหลากหลายจริงๆนะคัดกันเข้ามาขนาดนี้เลยทีเดียวนะฮะมาถึงถามคุณทันบ้างดีกว่ากับ
ใช่ เออ
ค่ะ
กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
ครับผม
ที่จะเฟ้นหาจาก สามสิบ คนตรงนี้เนี่ยนะครับนะฮะมาร่วมกับการทำงานกับนิสานสุดสัปดาห์
ค่ะ
อืม
กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นวันไหนอย่างไรเป็นยังไงบ้างครับที่วางกันเอาไว้
เอ่อจริงๆแล้ววันที่ สิบเก้าถึง ยี่สิบเอ็ด
เอ็ดฮะ
ค่ะก็คือหนุ่มๆเหล่านี้ก็จะไปเข้าค่ายกับเรา ก็จะมีการฝึกระเบียบฝึกวินัยแล้วก็รวมถึงการฝึกแล้วก็การเรียนที่เรียนรู้ที่จะเป็นนายแบบ
ฮะ อืม
ค่ะ
เรียกว่าครบตรงนั้นเลย
ใช่แล้ว
ฝึกนะฮะความเป็นระเบียบวินัยความอะไรอย่างนี้จากโรงเรียนร้อยจปร
ครับ เอ
ค่ะ
นี
อ่พี่ธันครับแล้วหนุ่มๆทั้งสามสิบคนเนี้ยเขาจะต้องแบบว่า
ค่ะ
อืม
ขับเคี่ยวตรงไหนที่เขาจะต้องแบบว่าพัฒนาในการในการแบบว่าเก็บตัวเหล่านี้สิ่งที่แบบพี่ธันคาดหวังว่าเขาจะพัฒนาเนี่ย
เออ
ก
นอกจากเรื่องของการเป็นนายแบบแล้วมีด้านอื่นอีกไหมฮะ
็ บุคลิกภาพ
บุคลิกภาพ
อืม
แล้วก็อาจจะการเข้าร่วมกับเพื่อนการเอ่อเอ่อมิตรภาพกับเพื่อน
มิตร อ่ามนุษยสัมพันธ์อะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
ฮะ
งี้ความ friendly อะไร
ใช่
เออเออเออ
ต่างๆนะเข้ากับเพื่อนได้ไหม
ใช่
อืมซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานของวงการในแบบจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติการทำงานจริงๆมันก็คือต้องทำงานร่วมกับคนอื่น
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานคนเดียวอยู่แล้ว การทำงานรวมกันเป็นกลุ่มหรือการทำงานกับคนอื่นๆ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะคือการเรียนรู้
ต้องมีการปรับตัวให้
อ
ใช่ค่ะ
เข้าหากันได้อย่างนี้ใช่ไหม
ืม นี่ไงนะฮะก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าสุดสัปดาห์ให้โอกาสพิเศษเลยทีเดียวนะครับนะนะฮะครบครบเลยนี่อยากอยากจะเข้าไปเรียนรู้ทั้งหมดเลยได้ไหม
ถูกต้อง อืม คือ
ฮะ
คือมันก็มีสองอย่างถ้าพี่เข้าไปเพื่อทำงาน
เออ เออ
กับอีกอย่างหนึ่งคือเข้าไปเพื่อใกล้ชิดกับพวกเขาพี่ก็ต้องแยกให้ออกนึกออกปะ
นี่ขอนิตยสารสุดสัปดาห์ไว้เลยนะ
<laughs> ใช่
ฉันนอนกับน้องๆด้วยเพื่อได้ศึกษาว่าเอ้ยน้องๆแต่ละคนเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้เออจะได้มาคุยกันอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ถามคนที่บ้านหรือยังว่าเขาให้ไปนอนหรือเปล่าอะ
ฮะ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อบอกว่าตามสบายเลย
<laughs> ไม่ได้หมายถึงพ่อนะ
เอาเหรอ <laughs> เอามาถึงตรงนี้กันบ้างดีกว่านะฮะอย่างที่อย่างที่คุณทันบอกไปนะครับว่าเราจะไปเก็บตัวกันแล้วก็ค้นหารวมถึงการถ่ายแฟชั่นแล้วก็
อ่า
ค่ะ
ตัดสินกันที่นั่นด้วยเลยทีเดียวนะครับหนุ่มหน้าถอดเองอย่างที่บอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องหุ่นดีหรือว่าจะต้อง
ใช่ค่ะ
เออ
แบบมาเป็นกล้ามปูองค์รวมทั้งหมดเลยที่จะเกิดขึ้นถูกไหมฮะแต่ว่ามันหนุ่มน่าถอดฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบคำว่าองค์รวมเลยอะ
อ่ะ
ใช้คำอื่นได้ไหม
ใช่เพราะว่าอะไรอ่ะ
โฮโฮทั้งหมดภาพรวมภาพรวม
ภาพรวม
องค์รวมฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้อะ
ภาพรวมจะต้องเอาโอเคอะไรอย่างงี้เราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยไอภาพรวมที่มันโอเคอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงไง
เออ
เออมาแล้วก็ต้องดูไง
เออก็เนี่ยก็ให้พี่ธานอธิบายว่าแบบองค์ไปอ่ะเห็นไหม
ไม่ต้องอธิบาย
อ่ะ
ไอเห็นเห็นก็เลยอย่างงี้
เหรอคุณอยากดูอะไรล่ะ
เออ หนุ่มน่าถอดก็ต้องถอด
<laughs>
ถ้าไม่มีใครถอด
เออ
ฉันจะถอด
อย่าดีกว่านะฮะคุณจิ้มเลยดีกว่าคุณอยากให้หนุ่มคนไหนโชว์อวดร่างกายนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเข้าเก็บตัวไม่ต้องเช็ดปากไม่เป็นไร
ฮะ ฮะ แค่โชว์เฉย
รู้ว่าเคยเบี้ยวมาข้างหนึ่งแต่ไม่ต้องเช็ดปาก
น้ำลายไหลเฉยๆ
<laughs>
อ่ะไม่รู้เราไม่รู้ว่าใครเนาะแต่ว่าเราแบบเราเรามองมองดูอะไรเงี้ยทุกคนแบบดูใสๆดูใสตี๋ๆอะไรอย่างงี้นะแต่เราแบบว่าเออเราเราชอบแบบที่แบบมีหนวดมีเคราอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ เออ อ่าชอบเข้มๆเขามีข่าวนะ
เออเข้มๆมีเคราอย่างงี้เออเออได้ได้ได้เออตบแอบตบตาเลย
เออ อ่ะก็เจออยู่อ่ะเออ ก็เจออยู่อ่ะก็เจออยู่อ่ะเอออ่ะเขายอมไหมอ่ะถามเขาดิ
เออเออได้ไหมได้ไหม เออตอนนี้มีแต่พุงอย่างงี้เออ
เออ พุงพุงอยากดูพุงไหม
นี่ไง พร้อมเสมอไง
ไว้นิดนิดนึงนิดนึงขอแบบเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะ
เออ เอามีอะไรไหนใครบ้างมาใครได้บ้างใครได้บ้างใครได้บ้าง
เบาๆ เออจะได้นึกภาพออกว่าเออหนุ่มน่าถอดประมาณนี้ถ้าเกิดมีโอกาสปีหน้าเนี่ยเราก็จะได้
หรือไง
firm หุ่นรอไว้
นี่ได้ไหม ได้ไหม
อะไรอย่างนี้
เออได้ไหม เออนะเออ้เออเออ
ได อ่านิดนึงแล้วกันนะฮะ
อันนี้เราดูเราดูแลสุขภาพมานานยัง เกือบทุกวันใช่ไหมฮะ
วิธีการ
เออ
มีออกกำลังกายเนี่ยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับชื่ออะไรครับ อี คิว ขอยื่นไมค์เพื่อนหน่อยนะครับ
อีคิวใช่ไหมเนี่ย
อีคิว
อ๋อ อีคิวเออ
อี คิวออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องของอาหารเนี้ยเราให้ความสำคัญกับมันบ้างไหมต้องแบบกิน eat clean อกไก่อะไรเงี้ยไข่ต้ม
ก็ ถ้าเกิดเป็นคนที่เพิ่มน้ำหนักอยู่ก็ต้องกินพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเป็นพิเศษครับ
อืมเน้นโปรตีนเข้าไปเออ
เออ
ครับ
อกไก่ไข่ต้มเนี่ยต้องมีอยู่แล้ว
เออก็ก็ฉันก็ฉันก็เน้นนะทั้งโปรตีนทั้งอะไรข้าวขาหมูเอยข้าวมันไก่หนังเยอะๆเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
เนอะ ไขมันล้วนๆเลยนั่นน่ะ
ก็โอเคเติมเข้าไปแน่นอ่ะไหนไหนดูชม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 
ก็เป็นอย่างนี้ไง นิดนึงนะฮะ
เออเออเออ
ดูไว้นะคุณผู้ชมจะได้เออนึกภาพออกว่าเนี่ยหนุ่มน่าถอดประมาณนี้
ฮะ เออ ไม่ต้องถอดหมดก็ได้เอาเอาขึ้นไปพอพออย่างงี้
เอออ่ะเห็นไหมอ่ะกล้องนะฮะ
โอ้โอ้
นี่นะครับผม
เอาขึ้นอีกหน่อยสิโธ เออเออเออนั่นแหละเออโอ้
เออประมาณนี้
เอาถอดเลยหมดเลยหมดเราไปเออเลิศเฮ้ยอันนี้โอเคสมบูรณ์มากนะ
เฮ้ยเขาลีนนะเขาลีนนะนี่คือลีนลีนเรียกฮะนี้
เออลีนลีน ลีนเนาะ
ลีนสุดหรือยังหมายความว่ามันมันยังลีนได้มากกว่านี้อีกไหม
ใช้ไม้นิดนึงดีกว่า
ได้อีกนิดนึงใช่ไหมฮะ
ได้อีกนิดนึงใช่ไหมอ๋อในฐานะสไตลิสต์ถ้า
ยังลีนได้อีกนิดนึง
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เป็นไงบ้างฮะกับการใส่เสื้อผ้าเอยหรือว่าอะไรเอยอะไรอย่างงี้
ร่วมงานง่ายไหมฮะ
ดีนะคะก็คือมีกล้ามแต่ว่าไม่ใหญ่มาก
อ๋อ
อืม
ก็คือถือว่าเป็นคนที่มี figure ดีแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปถ้าใหญ่เกินไปบางทีอาจจะแบบดูน่ากลัวได้
โอ
อ๋ออันนี้คือประมาณนี้คือโอเคแล้วใช่ไหมพี่
้
ใช่ค่ะ
ธัน
โอ้ยทำไงวะเนี่ย
นี่คืออย่างอย่างที่เราอย่างที่เราบอกอยู่แล้วว่าใครที่อยากจะมาสมัครจะมาออดิชั่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกล้ามปู
ฮะฮะ เออ ฮะ
นะขอให้มีความมั่นใจแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยคือพอถึงช่วงเวลาการเก็บตัว
อืม ครับ
ก็จะมีการบิ้วหุ่นกันอีกรอบนึงอยู่ดี
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนอะ
นี่ครับและแน่นอนว่าเวทีนี้เองเนี่ยก็ยังเป็นเวทีพิเศษด้วยนะ
ยังไงฮะ
นะฮะที่จะให้โอกาสกับหลายๆคนนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินด้วยน้องวีนะฮะใช่ไหมฮะคุณทัน
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
นะครับก็มาตัดสินเขาเรียกว่าตัดสินทำการคัดเลือกให้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ด้วยก็คือน้องมอสนั่นเองนะฮะน้องมอส
อ่า
ก็คืออยู่ไหนฮะอยู่ข้างๆผม
อยู่ข้างๆคุณเลยครับเขาเคยมีโอกาสมาร่วมงานกับเราแล้วนะมาในรายการครั้งหนึ่งแล้วด้วย
น้องมอสใช่ไหมฮะน้องมอสเออนะฮะ ครับผมนะเอ่อถามน้องมอสนิดนึงดีกว่าว่าอะไรเขาเรียกว่าโครงการนี้เนี่ยจะต้องมีการไปเก็บตัวเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างกับกิจกรรมรวมถึงเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
คิดว่าตัวเองเนี่ยมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอะไรการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆไหมที่จะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้
อ่า
นะฮะเรามีล่ามให้ฟังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
อ่ะ
เชิญครับนะฮะ
ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็นโอกาสของผมที่จะได้มีโอกาสเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ ผมจะสู้ครับ เพื่อให้คนคนปกติได้มีโอกาสได้เห็นว่าคนหูหนวกก็ทำได้ครับ
นี
อ่
เฮ้ยชอบชอบชอบ
ืมนะเออเออเออ
ยอดยอดยอด
นะฮะก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะฮะตรงนี้ที่เหลือนะครับมีใครไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยสัมผัสกับ
ครับผม
กับแวดวงการบันเทิงเลยมีไหมเออเออเป็นไงบ้างเป็นไง
เออ ห่างไกลมากชื่อนิดนึงฮะส่งมาให้เพื่อนหน่อย
อะไรคือ อะไรคือการตัดสินใจมาทำนี้ด้วยอืม
ชื่ออะไรครับ
อ่าทอมมี่โป๊ตครับชื่อเล่นชื่อทอมครับ
ทอมมี่
อืม
อืม
ครับก็ครั้งแรกที่ได้เข้ามาก็ถือว่าตื่นเต้นเลยนี่คือครั้งแรกที่ได้เหมือนแบบมา
ครับ
cast หรือมาอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่ามาออดิชั่นมาแข่งขันอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ปกติแล้วทอมมี่ทำอะไรอยู่ฮะ
เออ
ปกติก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มมาออกกำลังกายแล้ว
ครับ
ช่วงนี้แรกๆก็ช่วงนี้ที่กินอยู่ก็เหมือนคล้ายๆอกไก่แล้วก็ไข่ต้มนม
อ่าเนี่ยก็กำลังกำลังแบบฟิตร่างกายอยู่
ครับแล้วก็
อ่าฮะ
ออกกำลังกายบ่อยๆแล้วก็นอนนะครับแค่
ตอนนี้เรียนจบหรือยังฮะ
ตอนนี้เพิ่งผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษครับเอ่อเพิ่งจบที่
อ๋อ
ว้าว
Barnsley College
โอ้
ครับ
อืม
โห
ก็เลย
นะ
เนี่ย
ที่จริงตอนแรกไม่ได้คิดก็คิดว่าจะกลับมาบวชให้แม่
อ่า
เออ
อ่าแต่อยู่ดีโอเคเหมือนแบบมีคนรู้จักกับทางนี้ก็เลยเขาเลยแนะนำมา
เออ
เอาล่ะ
ครับ
อ๋อมาแข่งขันก่อน
เอาก่อน ทำงานก่อน
เออ
อืมนะฮะเมื่อเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็บวชให้คุณแม่ให้เสร็จสิ้นเลย่นะครับต้องบอกว่าต้องติดตามกันนะฮะวันที่
ใช ครับผม
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้ใช่ไหมฮะที่โรงเรียนใน โรงเรียนในรัฐจปรติดตามภาพบรรยากาศได้ในรายการ
อ่า
A-Pop นะครับเราจะติดตามติดทุกๆกระบวนการเลยที่พวกเขาได้ทำกันนะฮะ
ใช่แล้วนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเขาด้วยนะฮะแล้วจะมีการแบบว่ามีการส่งกำลังใจยังไงบ้างได้ฮะพี่ทันมีไหม
อืม เออมีการ
ก็ อาจจะเป็นทางวิดีโอดีกว่า เป็นทางภาพที่ส่งให้ดีกว่า
อ่าให้ติดตาม
โอ
อืมคอม้เมนต์อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดมีการอัปโหลด
นะฮะ เออ
แล้วก็มาคอมเมนต์กัน
ค่ะ
นี่ไงนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ติดตามนะฮะอันนี้เป็นแค่เพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับนะฮะที่น้องๆนะฮะตัวแทนนะครับกับกิจกรรมหนุ่มหน้าถอดของนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับมาร่วมในรายการยังมีอีก
ใช่ ครับ อืม
สิบห้า คนนะฮะที่จะได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันอีกแค่หนึ่งอาทิตย์เองนะฮะเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเตรียมตัวกันไปที่เรียบร้อยนะฮะหลายคนก็ยังคงต้องไปเขาเรียกอะไรนะดูแลสุขภาพกันอีกถูกไหมฮะ
ใช่ อืม เดี๋ยวรูปร่างกัน
เออดูแลรูปร่างกันอะไรแบบนี้นะฮะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนนายร้อยจปรนะฮะกับกิจกรรมหนุ่มหน้าถอดนะฮะของนิตยสารสุดสัปดาห์ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับคุณทันนะฮะนิตยสารสุดสัปดาห์เธอเป็นสไตลิสต์ที่
ใช่ ครับผม ครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเก่งนะฮะแล้วก็ต้องรอติดตามว่าใน
เออ
สามสิบ คนนี้
อ่าฮะ
เราจะได้หยิบเสื้อผ้าให้ใครใส่
เอ
ค่ะ
นี่นะฮะหรือว่าเราจะถอดเสื้อผ้าให้ใครเย่นะฮะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับฮะชอบอันหลังนี่จริงๆจะพูดอันหลังก่อนแหละแต่ดูเกรงใจไง
อ <laughs> ชอบอันหลังมากกว่านะใช่ไหมชอบอันหลัง
<laughs> เอาล่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะกับกิจกรรมหนุ่มหน้าถอดนะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับขอบคุณครับเอาล่ะนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคร บ เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอขอบคุณ Fox ด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองโมงทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่แห่งนี้แหละนะครับวันนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีและวีโลนนะฮะรวมถึงคุณทันนะสไตลิสต์จากนิตยสารสุดสัปดาห์และน้องๆตัวแทนหนุ่มหน้าถอดนะฮะที่จะประกวดกันนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ